ตอนนี้ก็เดินทางมาที่ ตำบลชายนา ก็มาที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งมีผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่ นี่ผู้ป่วย ติดเตียง ยายยกหน่อย อาจจะเดินพรยาย
จ้ะ
ดูแลอยู่แล้ว
จ้ะ
เขาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
27แล้ว
27แล้วเขา เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เป็นตั้งมาหลาย
เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่
ประมาณ4 ขวบได้
เหรอประมาณเหรอ แล้วทำไมถึงเป็นน่ะ
มันล้มชักนะ
อ๋อเป็นลมแล้วชักลงไป
จ้ะ
อ๋อแล้วก็เป็นแบบนี้เลยเหรอ
เป็นเลย ไม่เดินไม่อะไรทั้งหมด
อ๋อก็ ตั้งแต่วันนั้นมาก็นอนแบบนี้มาเลยเหรอ
จ้ะ
อ๋อยายก็ดูแลเนี่ยนะ
จ้ะ
อ๋อแล้วพ่อแม่เขามีไหม
มี
อ๋อแล้วพ่อแม่ไปทำงาน
ไปเกี่ยวข้าว
อ๋อยายก็ไป หน้าที่ดูแลหุงหาให้
จ้ะ เปล่าไม่ได้หุงเขาหุง
อ๋อเป็นมาดูแลเฉย
จ้ะเวลาเขาไม่อยู่ก็เราก็มาอยู่กับมัน
ๆอ๋อยายอายุเท่าไหร่เนี่ย
แอบ84
ตอนนี้ยาย84แล้วเหรอ
จ้ะ
อ๋อ ก็เป็นคนหาให้เขากินเนี่ยเวลาดูแลเขานะ
จ้ะป้อนข้าวป้อนอะไร
อ๋อ ดีใจไหม ดีใจไหม อ๋อดีใจนะ อ๋อ20 กว่าปีแล้วเนี่ย
จ้ะ
นะ ยาย อาตมาพระมหาสุชีพนะ
จ้ะ
มาจากวัดเจ้าเจ็ดในนะ
จ้ะ
ก็มาทำโครงการ ปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ปันน้ำใจ นะก็มามอบของให้กับ บ้านผู้ยากไร้หรือว่าผู้ป่วยติดเตียง
จ้ะ
นะบ้านยายก็ได้รับ พิจารณาจากทางอบต.นะ
จ้ะ
ก็พิจารณาว่าบ้านยายสมควรที่จะได้รับ สิ่งของนะวันนี้อาตมาก็เลยมีสิ่งของมาให้นะก็ ทางท่าน รองวัดก็พิจารณาเห็นนะก็เลย มาปันน้ำใจให้กับยายนะก็มีสิ่งของมาให้ยายบ้างนะ
จ้ะ
เอาสิ่งของมาสิ่งของมา เอาข้าวสารมาข้าวสารมาก่อน
ไป ไปแน่
ข้าวสารมาข้าวสารมา ข้าวสารข้าวสารข้าวสารตั้งข้างหน้าข้างหน้า ข้าวสารเป็นข้าวสารหอมมะลินะยายนะ
จ้ะ
ข้าวสารหอมมะลิ2 ลูก น้ำเอาน้ำมา แพ็คเล็กน้ำแพ็คใหญ่มาด้วยน้ำมาด้วย เอานมเอาไป1 ลังเลยนะยายนะ
จ้ะ
กินไหมเนี่ยเขากินนมไหม
กินจ้ะ
กินนมนะเดี๋ยวเอานมให้คนเขากินด้วยนะ
จ้ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นะเอาไป1 ลัง บะหมี่มา1 ลัง น้ำมันซอส
นี่น้ำมันซอสเครื่องปรุงนะยายนะ
น้ำปลา เครื่องปรุงนะ
ถือไว้
เครื่องปรุงปลากระป๋อง20 กระป๋อง
ปลาของยาย
จ้ะ
ปลากระป๋อง
วางไว้ยาย
ปลากระป๋องอันนี้เป็นอะไร
นี่เป็นเชียงกับน้ำตาล
กุนเชียงนะ
เชียงยังดีนะเป็นเชียง
กุนเชียงนะกุนเชียง
เป็นเชียงน้ำตาล
กุนเชียง1 กิโลเลยนะ
จ้ะ
น้ำตาล ขนมมาขนม
ขนมหวานนะ
เขากินไหมเนี่ยขนมกินไหม
กินจ้ะ
กินนะขนม กิน
นี่สบู่ผงซักฟอกนะ
ของใช้ ขอใช้นะของสบู่
ใช้น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
นี่นมรองเท้า หน้ากากอนามัยนะ
จ้ะ
มีแมสนะอาจารย์นะใส่เวลาออกไปไหนต้องใส่แมสนะยายนะ
หน้ากากอนามัย
จ้ะจ้ะ
มีไข่ไก่
มีไข่นะ
เอาวางดีๆไข่ไข่ไข่ ไข่ไก่ไข่ไก่ เอาไข่เอาตังค์ไม่เป็นไรเอาตังค์ให้ยายด้วยตังค์ให้ยายด้วย
เอาไปแล้วนะ พี่ยายได้สองไหมยัง เอาแต่ยาย
ตังค์1,000นะยายนะ
จ้ะจ้ะ
เอาละยายนั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะยายนะ
จ้าจ้าเอาโชคดี
จารโมทนาสาธุจ้ะ